เอา หัวหน้าจร๊ย ยังอยู่กับหัวหน้าจร๊ยครับ เอาครับกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X Dumpsing ครับ นี่ แล้วก็เพจ Facebook X Dumpsing ด้วยนะครับผม อ่ะหลังจากคลิปที่แล้วครับเป็นการสูบน้ำครับผม ตอนนี้ก็ ทำการเปลี่ยนแผนใหม่ครับ เนื่องจากว่าอ่าสูบน้ำมาแล้ว ผ่านนี่ ไปนู่นไปถนนครับท่อมันไหลไม่ทันแล้วตอนนี้มันไปเอ่อทางที่เขากำลังทำใหม่ครับ ก็เลยต้องอ่าคิดแผนใหม่ครับผม ก็เลยจะทำทางอ่าสูบน้ำข้ามฝั่งมาก็ชักร่องยาวครับฝั่งนี้ นี่หัวหน้าจร๊ยก็ กำลังปฏิบัติการครับขับเจ้าส้มเช้งหรือว่าเจ้า HITACHI ครับผม ตัว แซด เอ็กซ์ ร้อยสามสิบขีด ห้า จี ครับคันนี้ แหมเสียงนี่นิ่มมากเลยครับผม ขับโดยหัวหน้าจร๊ยครับ เรานี่ไม่ได้มาหาหัวหน้าจร๊ยนี่ค่อนข้างนานครับเนื่องจากว่าเราก็ทำงานครับผม ช่วงจังหวะนี้เราก็ ไม่ได้ทำงานเราก็ มาเยี่ยมชมหน่อยครับได้ข่าวว่าออกงานพอดี เปลี่ยนแผนใหม่ครับ นี่ก็จะชักร่องน้ำแบบนี้ละมา บอกเลยว่าชวดขนาดว่าหัวหน้าคอยวะ เออ ไม่ได้เจอกันนานครับค่อนข้างหลายเดือนเลยครับ กับหัวหน้าจร๊ยนี่ น่าจะจำความได้ตั้งแต่สาวหลวง สายเจ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ได้ข่าวว่า มาออกงานอยู่แถวนี้ก็เลยมาเยี่ยมหามาเยี่ยมมาหาเฮ้ยมาเยี่ยมหาพูดอะไรวะ นี่ก็จะชักร่องน้ำยาวไปถึงนู่นเลยพี่น้อง เนื่องจากว่ารอบแรกสูบเข้าวัดวัดน้ำท่วม อะไร อยู่ใกล้ไม่ได้แล้วครับทุกคนถ้าอยู่ใกล้นี่ ความโหด ความแกล้งก็ต้องเมื่อนะเห็นไหม ดูว่า โอ้เดินดีๆก็ไม่เป็นเนาะ หัวหน้า ใส่กระต่ายครับไวมากเลย ป๋าเดินตามไม่ทันหรอกนี่เงี้ย เพิ่งสูบน้ำได้เวลา สองชั่วโมงได้ครับ ก็เลย อ่าเขาก็เปลี่ยนแผนนิดหน่อยครับ
นี่แกมาขุดสระหรือยังไง
ขุดสระสูบน้ำออกก่อน
อ๋อนี่ สูบน้ำออกให้มันออกทางนี้บอก
นั่นแหละที่แรกสูบไปในวัดวัดท่วม ก็เลยจะเปลี่ยนแผน หมอกนี่
น้ำออกทางเข้านี่บอก
เออ
เออนี่ดิเอา เอาสูบมาตั้งแล้วดิ
สูบได้สองชั่วโมงแล้ว ไม่เห็นว่าน้ำเอ่อไปข้างนอกคุณน่ะ
อ๋อสูบเข้าวัดนี่
เออ
สูบเข้าวัดนี่แล้วก็น้ำเอ่อออกไปข้างนอกเต็มเลย
ก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่
ก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่
น้ำมันไหลลงท่อไม่ทัน
โอ้ตอนแรก
โอ้ตักปลาขึ้นมามีแต่ปลาตัวใหญ่ๆครับประมาณร้อยกว่าโลได้
นี่นะ
เออ ปลาบึกตัวเท่ากับต้นไม้อ่ะ
ปลาใหญ่ขนาดนั้นเลย ฮะ
ปลาบึกเท่ากับต้นไม้อ่ะ
เลย เขาไม่ให้กินเหรอ
ไม่รู้แล้ว นี่ได้แล้ว บอกแล้วหมานหมาน
ทางห้องน้ำใหม่
เอ็งเอ็งคอยดูปลาผุดว่ะ
รอตัวใหญ่เลยเหรอ
เอ็งคอยดูปลาผุดเอ้ยเอ็งคอยดูอ่ะพายปลาผุด
เอามันมันจะมายังไงอะมันกระโดดมาเหรอ
ฮะ
ปลา
ทำไม
มันกระโดดมาเหรอไม่เห็นมันนะ
มันก็ผุดน้ำมาเห็นไหม
อ๋อเออว่ะ
มันขึ้นมาหายใจ
ปลาบึกบอก
ปลาบึกปลาดุกปลาช่อน เยอะมากครับสาลูกนี้ไม่ต้องสืบ ย้ายตำแหน่งสูบใหม่
แสดงว่ามาขโมยปลาวัดบ่อยนะเนี่ย
ฮะ
รู้ด้วยว่า
ไม่หัวหน้าจร๊ยบอกเด็ก
รอ
เออ ปลาบึกขึ้นหัวหน้าจร๊ยบอกปลาบึกขึ้นตัวเบลอ
ปลาบึกมันกินได้ปะ
ได้เอง
ใช่ไหม
เจ้านี้ถ้าบุ้งกีได้ลงน้ำแล้วอ่ะไม่มีการพลาด ย้ายตำแหน่งสูบใหม่ครับ ไม้นี่มีประโยชน์นะครับ ไม้ใหญ่ๆท่อนใหญ่ๆอย่างนี้
ไม่ทำอะไรเนี่ย
ดูปลาผุดว่ะ เอาโอเคครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝากติดตาม ช่อง YouTube X ดัมซิ่งแล้วก็เพจ Facebook X ดัมซิ่งด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ